ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ ของนางพรสวรรค์ กันตง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอชาติการ ข้อมูลสถานศึกษา กศน.อำเภอชาติการ ตั้งอยู่ที่ หมู่หนึ่ง ตำบลป่าแดง อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดพิษณุโลก หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวางแผนการจัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน สอง มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยเชิญผู้มีคุณวุฒิในด้านต่างๆ มารวมกันให้ความรู้ตามองค์ประกอบของหลักสูตร สาม มีการวางแผนร่วมกับคณะผู้ปฏิบัติงานใกล้ชิดกับผู้เรียนเพื่อทราบสภาพปัญหา ความต้องการของผู้เรียน มาวางแผนจัดกิจกรรม สี่ มอบหมายภารกิจครูให้มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อนำมาการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ห้า แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อริเริ่มจัดทำคลังสื่อออนไลน์ที่ทันสมัยตามรายวิชา หก แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามภารกิจงานของสถานศึกษา แปด แต่งตั้งคณะดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ติดตามแนะนำเป็นที่ปรึกษาวิจัยในชั้นเรียนของครูเพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี กศน.อำเภอชาติการ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และมีคู่มือในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีคำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน สอง จัดทำบันทึกข้อตกลงในการปฏิบัติงานโดยลงนามคณะครูและบุคลากรทุกคน ตามกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษาระเบียบข้อบังคับคำสั่งและหนังสือสั่งการจากสำนักงานกศน.จังหวัดพิษณุโลก สาม มีระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนแบบมีส่วนร่วม โดยจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะดำเนินงานดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีระบบคัดกรองผู้เรียน การแนะแนวผู้เรียน การศึกษา ด้านการส่งเสริมอาชีพ และด้านอื่นๆ ตามความต้องการของผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง การกำหนดนโยบายเชิงกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร กศน.อำเภอชาติตระการ กำหนดการดำเนินงานนโยบายในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ตามแนวทางวิสัยทัศน์ พันธกิจ ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามแผนงาน และรายงานโครงการ กิจกรรม ตามแผนปฏิบัติงานประจำปีอย่างเป็นระบบ สอง การนำเครื่องมือและนวัตกรรมในการบริหารงาน กรอบการดำเนินงานของสำนักงานกศน.และสำนักงานกศน.จังหวัดพิษณุโลก มาประยุกต์ใช้ โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า สอดคล้องกับบริบท สถานศึกษา และสภาพปัญหาของชุมชน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง สถานศึกษามีการบันทึกข้อตกลงในการจัดการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย เอ็ม โอ ยู มาใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้ง สอง ครูมีปฏิสัมพันธ์กับภาคีเครือข่าย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาการจัดการศึกษา สาม ผู้เรียนและผู้รับบริการได้รับการพัฒนาตามแผนการส่งเสริมการพัฒนาที่สอดคล้องกับบริบทวัฒนธรรมของชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของกลุ่มผู้เรียนในชุมชน สี่ มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนแบบมีส่วนร่วมเพื่อนำไปใช้ในการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางพรสวรรค์กันตง มีการพัฒนาตนเองโดยการเข้าร่วมประชุม อบรมทางด้านวิชาการต่างๆ อยู่เสมอ และสามารถนำความรู้ ทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ สามารถให้คำแนะนำแก่ผู้บริหาร ครู และผู้ปกครองได้ นางพรสวรรค์กันตง ได้พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำโครงการอบรมพัฒนาบุคลากรเชิงปฏิบัติการ การทำนวัตกรรมสื่อการเรียนการสอน และโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการจัดทำแอปพลิเคชัน สื่อการเรียนการสอน ซึ่งสามารถทำให้ครูสามารถจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีได้ร้อยละแปดสิบ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย ประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง สำรวจข้อมูลประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษาในเขตพื้นที่อำเภอชาติตระการ สอง วิเคราะห์ข้อมูลแยกประเภทและความต้องการของประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษา สาม นำประชากรวัยเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบหากมีความต้องการ สี่ ในกรณีที่ไม่ประสงค์จะเข้าเรียนในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน แต่ประสงค์อยากมีอาชีพ จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องด้านอาชีพตามความสนใจ ห้า หากสถานศึกษาไม่สามารถจัดการศึกษาด้านอาชีพ ในกรณีผู้เรียนมีความประสงค์จะศึกษาต่อ จัดส่งต่อสถานศึกษาอื่นหรือผู้ที่มีความสามารถในการจัด หก มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนแบบมีส่วนร่วม โดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เช่น สาธารณสุขอำเภอ รพสต หน่วยงานราชการ สถานประกอบการ ปราชญ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อติดตามดูแลช่วยเหลือผู้เรียนแบบมีส่วนร่วมอย่างเป็นระบบ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง ร้อยละสามสิบของประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษา กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอง ร้อยละสามสิบห้าของประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษา ในกรณีที่ไม่ประสงค์จะเรียนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องด้านอาชีพที่สถานศึกษาจัดให้ สาม ร้อยละสามสิบของประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษา ในกรณีที่ไม่ประสงค์จะเรียนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถานศึกษาไม่สามารถจัดการศึกษาต่อเนื่องด้านอาชีพให้ได้ ได้รับการส่งต่อให้สถานศึกษาอื่น หรือผู้ที่มีความสามารถในการจัด เชิงคุณภาพ ประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษา กลับเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนจบการศึกษา สอง ประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษา ได้รับการศึกษาด้านอาชีพตามความต้องการ และสามารถประกอบอาชีพได้ สาม ประชากรวัยเรียนอยู่นอกระบบการศึกษา ได้ศึกษาต่อในสถานศึกษาอื่น หรือผู้ที่มีความสามารถในการจัดตามความประสงค์ของผู้เรียน ผลการดำเนินงานประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลประชากรวัยเรียน กศน.อำเภอชาติการ ตำบลชาติการมีจำนวนประชากรวัยเรียน เก้าสิบ คน ตำบลท่าสแก แปดสิบเอ็ด คน ตำบลบ้านดง สองร้อยสามสิบเจ็ด คน ตำบลสวนเมี่ยง หนึ่งร้อยหนึ่ง คน ตำบลป่าแดง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน และตำบลบ่อภาค ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงาน ข้อมูลประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่า เรียนกับกศน.อำเภอชาติการจำนวน สามสิบสี่ คน และประสงค์จะศึกษาต่อกับกศน.จำนวน แปด คน ผลที่เกิดจากการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านครูผู้สอน นางสาวประยูรบุญประกอบ ได้รับรางวัลอันดับที่สอง สาขาบุคลากรกศน.อำเภอ ประเภทครูอาสาสมัครกศน.ดีเด่น จากกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มห้าขุนศึก ด้านผู้เรียน นายสายผลมะลิ ได้รับรางวัลลำดับที่สอง ประเภทศิษย์ปัจจุบันดีเด่น จากสำนักงานกศน.จังหวัดพิษณุโลก ด้านสถานศึกษา กศน.อำเภอชาติการได้รับเกียรติบัตร ชื่อผลงานชาติการ e-learning Model ในการเข้าร่วมผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในยุคดิจิทัลของสำนักงานกศน.ได้รับรางวัลมีผลงาน Best Practice กศน.โดยสถาบันกศน.ภาคเหนือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อผลงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนชาติการ e-learning นางสิงห์จันทคุณ ได้รับรางวัลลำดับที่สอง สาขาภาคีเครือข่าย ประเภทภูมิปัญญา ท้องถิ่น จากสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มห้าขุนศึก ด้านผู้บริหาร นางพรสวรรค์กันตง ได้รับรางวัลลำดับที่สอง สาขาบุคลากรกศน.อำเภอ ประเภทผู้อำนวยการกศน.อำเภอดีเด่น จากสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มห้าขุนศึก ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ